หมาเซ็งไม่ได้ลงข้างล่างด้วยค่ะ อ่ะ ไปดูคลิปก่อนหน้าที่หมาจะเซ็งกันเลยนะคะ คือเราข้ามเรือไม่ได้ เพราะว่าคิวยาวมากๆ เพราะว่าน้ำทะเลมัน น้ำมันลงออกไปไกลมากๆ แล้วเรือมันไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้ แม่โอก็เลยต้องมาฆ่าเวลาเลี้ยวซ้ายมาเกาะช้างฝั่งซ้ายกันค่ะ อ่ะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศในฝั่งซ้ายกันบ้างเนาะ จอดอยู่ริมจุดชมวิวด้านข้าง อืม สวยค่ะ แต่ว่าไม่เอาพาเพลินออกมา เพราะว่ามันร้อน เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้คุณหนูออกมานะคะ เนี่ยค่ะ สวยอยู่มีคนหาปลากัน พาเพลิน
มาเพลินมาไหม
เรามาฆ่าเวลา เพราะว่าเราอะเรือข้ามเกาะไม่ได้อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ต้นคลิป
เออแต่น้ำขึ้นไว
น้ำเริ่มขึ้นมาละ เดี๋ยวเราก็กินข้าวกลางวันกันที่นี่เลยค่ะ แล้วก็จะข้ามฝั่งกลับบ้าน ข้าวกลางวันของเราก็คือไก่ทอดข้าวเหนียวของแม่โอมีน้ำคือ black orange ของป้าอเมริกาโน่ นี่ มีพัดลมพกมานะคะ อันนี้เครื่องของเรา เครื่องอุปกรณ์พาเพลินทั้งนั้น ดูดิ มันได้กลิ่นไก่แต่มันไม่เคยกิน มันจะไม่ค่อยโหยหาเท่าไหร่ โอเค ขอเวลาทานข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะ รถออก ไม่ต้องห่วงไม่ร้อนนะ ป๊าเปิดแอร์ทิ้งไว้นะคะ เออ ไม่ร้อนไม่ร้อน ภาพแอดมินป๊าหน่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อ่ะ
ถ่ายให้เขาอย่างเดียวเลย
เออดิ
ถ่ายจนจะล้มอ่ะ
<laughs> ยิ้มหวาน อ้าว เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถค่ะ นี่ค่ะ ท่าเรืออยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ไปขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าต่อคิวนานมาก
เรือกำลังขึ้นอยู่ไอ้รถกำลังขึ้นขึ้นฝั่งอยู่
<laughs> เรือกำลังเข้า เออ เห็นไหม เห็นกันไหม นี่ อันนี้เอาจังหวะแม่โอรถติดอยู่ตรงนี้พอดีได้ถ่าย
เออมาอีกลำแล้วมาอีกลำแล้วจะน่าจะทันนะ
ได้ถ่ายดีๆ สวยๆให้เห็นเนาะ เนี่ย อันนี้คือท่าเรืออ่าว เอ้ย เซ็นเตอร์พอยต์นะคะ เอ้ย
เอ้ย
อ่าวธรรมชาติค่ะ ไปแล้ว ได้ลงเรือกันแล้วค่ะทุกคน เรือวิ่งถอยหลังนะคะ <laughs> ไม่ใช่คือ คือมันแบบรถเราจอดหันหลังไง มันก็เลยเหมือนวิ่งถอยหลัง ส่วนคุณพาเพลินก็นี่ค่ะ นอนหลับอยู่ในรถ คือคงคิดว่าประมาณว่าหลับได้แล้วสบายใจละ แบบไม่ต้องโดนทิ้งไว้ที่เกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาละอีกสักพักเราก็จะถึงฝั่งกันแล้วนะคะ คุณหนูพาเพลินก็นอนหลับยาวไปค่ะ เต็มที่ของเขาละ <laughs> จะถึงฝั่งแล้วค่ะทุกคน เรือกำลังวิ่งเข้าเทียบท่าแล้วค่ะ พาเพลินอยู่นี่ แอบเมาค่ะทุกคน ป๊าเมาเรือค่ะ ป๊าไม่คุ้นเคยกับการนั่งเรือค่ะ แล้วก็พอแบบเหมือนกับว่ารถวิ่งถอยหลังแบบนี้ก็ยิ่งเมาใหญ่เลย ถึงก็นั่งดมยาดมเลยค่ะ นุนั่งกุมยาดมไว้ตลอดทางเลยค่ะ
ร้านทื่อๆอยู่ตรงนี้